สำหรับท่านที่มีอาการนะครับปวดเอวปวดหลังนะครับแล้วก็กินระยะเวลามายาวนานนะครับไปฟื้นฟูบำบัดมาแล้วหลายอย่างนะครับก็ยังรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่กล้ามเนื้ออักเสบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยนะฮะระยะเวลาของการปวดเนี่ยมักจะไม่เกินสองเดือนนะครับเวลาที่เรากินยาแก้ปวดยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อนะครับมันจะต้องหายไปแต่ถ้าเกิดเรากินยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อแล้วมันไม่หายไปนะครับแปลว่าเราอาจจะกำลังไม่ได้เป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบก็ได้นะครับหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดนะครับแล้วก็เลยดูแลตัวเองไม่ถูกนะครับวันนี้เนี่ยสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวนะกินระยะเวลานะครับมานานเกินกว่า สองถึงสาม เดือนหรือเป็นเป็นหายหายกินระยะเวลามานานเป็นปีสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าคุณอาจจะกำลังเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็พอหมอนรองกระดูกมันเริ่มเสื่อมนะครับแล้วเราปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยนะครับหมอนรองกระดูกจะมีอาการปลิ้นออกมานะครับหรือว่าตัวเนื้อเยื่อหมอนรองกระดูกนะครับที่เป็นเจลด้านในนะครับมันจะไหลออกมานะครับแล้วก็กดทับเส้นประสาทนั่นเองนะครับแล้วพอมันกดทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยนะครับคุณจะมีอาการปวดร้าวลงสะโพกปวดร้าวลงขานะครับปวดร้าวลงขาอาจจะแบบปวดร้าวลงขาหนีบนะครับปวดร้าวลงขาหลังปวดร้าวลงน่องนะครับหลายๆคนพอปล่อยไว้นานนะครับก็เลยมีอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเส้นประสาทของคุณนะครับกำลังอักเสบมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าหากเรายังปล่อยไว้แล้วก็ไม่ได้รับการฟื้นฟูที่ตรงจุดนะครับมันจะเกิดอาการชาที่ขาแล้วก็ชามากขึ้นเรื่อยๆจนคุณมีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อคุณอ่อนแรงนะครับบางคนเดินไปเนี่ยนะครับขาอ่อนเลยนะครับคือเดินไม่ได้นะครับก้าวขาไม่ได้บางคนเนี่ยเดินแล้วรู้สึกว่าตัวเราเองขยโยกนะครับเดินแล้วตัวไม่เท่ากันเดินตัวเอียงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของเส้นประสาทอักเสบทั้งหมดเลยนะครับหรือบางคนนะครับเส้นประสาทนะครับบริเวณช่องทวารหรือว่าเส้นประสาทที่ควบคุมระบบขับถ่ายนะครับเกิดการกดทับแล้วก็อักเสบนานเนี่ยจะทำให้คุณขับถ่ายไม่ออกขับถ่ายลำบากนะครับแล้วก็อั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับสำหรับวิธีการฟื้นฟูที่ตรงจุดนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะครับเราเป็นที่กระดูกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับของผมนะครับใช้วิธีการดูแลนะครับผู้ป่วยนะครับที่มีอาการแบบนี้มาถึงห้าปีนะครับด้วยการที่เราอะครับใช้งานวิจัยจากอเมริกานะครับว่าหมอนรองกระดูกเรานะครับเป็นลักษณะของกระดูกอ่อนและมันสามารถสร้างขึ้นได้ใหม่นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องให้สารอาหารที่ใช้ในการฟื้นฟูแบบตรงจุดนะครับเพื่อที่จะให้นะครับร่างกายเราเนี่ยสร้างชั้นกระดูกอ่อนขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บางคนอาจจะมีคำถามว่ามันสร้างได้จริงหรอนะครับอายุแล้วอายุเยอะแล้วจะสร้างได้ไหมนะครับวันนี้ถ้าคุณมีข้อสงสัยคำถามต่างๆคุณสามารถ inbox เข้ามาถามเราได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับเราจะไม่ได้ฟื้นฟูแค่กระดูกอย่างเดียวเราต้องฟื้นฟูตัวเส้นประสาทที่มันอักเสบแล้วก็เสียหายแล้วด้วยนะครับให้เส้นประสาทของเรานะครับสามารถกลับนะครับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับอาการปวดนะครับอาการอักเสบต่างๆนะครับที่คุณเป็นอยู่เนี่ยนะครับมันจะลดลงไปเองถ้าเกิดเส้นประสาทของคุณได้รับการฟื้นฟูอย่างตรงจุดนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการข้างต้นดังที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับเรามีทีมแอดมินที่มีความรู้นะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญในการแนะนำนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ